ที่สุดของความตระการตา เปิด top สิบ ชุดประจำชาติยอดเยี่ยม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ สวยสง่าเหมือนต้นฉบับ เรียกได้ว่าสวยสง่ามากเลยจริงๆค่ะ สำหรับการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ ในรอบชุดประจำชาติ หัวข้อ งามล้ำหัตถศิลป์ ศิลปาชีพ ที่ต้องบอกเลยว่าทุกคนจะได้สัมผัสกับความวิจิตรงดงามของงานหัตถศิลป์และศิลปะชุดไทย ที่ร้อยเรียงเรื่องราวเอกลักษณ์วัฒนธรรม และรายละเอียดของประเพณีในแต่ละจังหวัดนำมาเล่าผ่านเนื้อผ้า ซึ่งไฮไลท์สำคัญของการประกวดรอบนี้คือ จะมีชุดประจำชาติที่ถูกเลือกให้ไปเฉิดฉายอยู่บนเวที Miss Universe ที่ประเทศเม็กซิโก ที่ต้องบอกเลยว่าแต่ละชุดที่ได้รับคัดเลือกให้ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม สวยตระการตาทุกชุดเลยจริงๆค่ะ แต่ว่าจะมีชุดไหนบ้างไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ สิบ MUT สามสิบสาม นาทาเลียวาเนส พุกทอง เป็นตัวแทนสาวงามจากจังหวัดสกลนคร ที่มาในชุดรจนารี สีคาม ที่ได้มีการนำเสนอความงดงามผ่านอาภรณ์ของนางรจนา และพวงมาลัยคามเสียงคู่ ที่เป็นนางละครแห่งวรรณกรรมสยามประเทศ จากเรื่องสังทองที่นางรจนานั้นเป็นธิดาคนสุดท้องจากจำนวนเจ็ดองค์ของท้าวสามน ซึ่งในการเลือกคู่พี่ๆเลือกคู่ได้สามีที่คู่ควรกันแล้ว แต่นางรจนากลับเลือกเจ้าง้อป่าตัวดำนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าชุดนี้จะถูกสะกดสายตาจากชาวโลก ให้ตกตะลึงและประทับใจไม่รู้ลืมได้อย่างแน่นอนค่ะ เก้า MUT สิบเจ็ด สุริสาซูซันนาเรโน เป็นตัวแทนสาวงามจากจังหวัดภูเก็ต เธอนั้นมาในชุดอันดามันมุตตาลักษเทวี แรงบันดาลใจจากงานประดับมุก ความวิจิตรแห่งหัตถศิลป์ไทยชั้นสูง กับการค้นพบหอยมุกภูเก็ตแห่งเกาะดอกไม้ และด้วยทะเลเดือด เทวีผู้รักษาไข่มุกแห่งอันดามัน จึงปรากฏกายเพื่อร่วมพิทักษ์ท้องทะเล ต้องบอกเลยว่าสวยสดงดงามมากเลยทีเดียวค่ะ แปด MUT สี่สิบ สุชาตาช่วงศรี ตัวแทนสาวงามจากจังหวัดกรุงเทพมหานคร โดยเธอมาในชุดสยามานุสตรี ตามพระราชพงศาวดารกล่าวถึงพระมหาเทวีศรีสุริโยไทย ทรงกระทำยุทธหัตถีกลางสมรภูมิอย่างกล้าหาญที่สละพระชนชีพ เพื่อเป็นตัวแทนปกป้องบ้านเมือง นำมาสู่แรงบันดาลใจในการออกแบบชุด โดยใช้เทคนิคงานหัตถศิลป์ชั้นสูง รวมถึงงานประดับปีกแมงทับอันวิจิตรบรรจง รวมถึงผู้เชี่ยวชาญและครูช่าง ครบทุกแขนง เรียกได้ว่าคนทับกันมาหมดเลยล่ะค่ะ เจ็ด MUT สามสิบเอ็ด อภิสราถาดาดลทิพย์ ตัวแทนสาวงามจากจังหวัดสุพรรณบุรี เธอมาในชุดทาราลาวดีศรีสุพรรณภูมิ ถ่ายทอดเรื่องราวโดยได้รับแรงบันดาลใจ จากการขุดค้นทางโบราณคดีอันทรงคุณค่า ที่ถูกฝังใต้ผืนพิภพและอารยธรรมที่ถูกห่อหุ้มด้วยกาลเวลาที่รอวันค้นพบและกลับมารุ่งโรจน์อีกครั้ง เรียกได้ว่าทำถึงมากเลยทีเดียวค่ะ หก MUT ศูนย์แปด กาฤทัยทัศบุตร ตัวแทนสาวงามจากจังหวัดอุบลราชธานี ที่มาในชุดศาสตร์ศิลป์ซึ่งผู้ออกแบบได้หยิบยกตัวกินรีที่อยู่ในขบวนเทียนพรรษามาเป็นแรงบันดาลใจหลักในการออกแบบตัวชุดเป็นเกาะอกตัดเย็บจากผ้ากาบบัวผ้าเอกลักษณ์ประจำจังหวัดอุบลราชธานีและได้นำเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์มาใช้เป็นชิ้นงานบนเครื่องประดับปีกและหางมือถือดอกบัวซึ่งเปรียบเสมือนสัญลักษณ์และเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนั่นเองค่ะ ห้า เอ็ม ยู ที สิบหก อังคณาศรีสุวรรณตัวแทนสาวงามจากจังหวัดศรีสะเกษเธอมาในชุดจักรีศิลป์ลำดวนแรงบันดาลใจจากดอกลำดวนและชุดไทยจักรีที่รังสรรค์ขึ้นมาด้วยงานจักสานภูมิปัญญาหัตถศิลป์ของไทยอันงดงามสะท้อนวัฒนธรรมไทยที่เป็นเอกลักษณ์ผ่านลวดลายที่ปราณีตและวัสดุธรรมชาติที่แสดงถึงความอ่อนช้อยของศิลปะไทยนั่นเองค่ะ สี่ เอ็ม ยู ที ศูนย์สอง ปานิสาเทียนสิริพิพัฒน์ตัวแทนสาวงามจากจังหวัดนนทบุรีเธอมาในชุดแวววับประดับไทยที่เป็นสถาปัตยกรรมเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของวัดไทยคืองานหัตถศิลป์ที่เรียกว่างานประดิษฐ์กระจกรังสรรค์โดยการตัดกระจกเป็นชิ้นเล็กๆและใช้เทคนิคพิเศษในการปฏิปต่อให้เกิดลวดลายด้วยความพิเศษจึงนำมาออกแบบโดยใช้รูปแบบของชุดยืนเครื่องนั่งละครไทยที่เป็นที่มาของชุดนี้นั่นเองค่ะ สาม เอ็ม ยู ที ศูนย์เจ็ด บุญยิสาจันทราชัยตัวแทนสาวงามจากจังหวัดมหาสารคามที่มาในชุดกินรีรดน้ำซึ่งชุดนี้มีแรงบันดาลใจจากงานปราณีตศิลป์ชั้นสูงลายรดน้ำรูปกินรีอมนุษย์ครึ่งบนเป็นคนครึ่งล่างเป็นนกผสมผสานเข้ากันกับแฟชั่นตามยุคสมัยถือเป็นการยกระดับงานปราณีตศิลป์ชั้นสูงในอีกมิติเลยล่ะค่ะ สอง เอ็ม ยู ที สิบเอ็ด ไหมไทยสุริยายานยงตัวแทนสาวงามจากจังหวัดสมุทรสงครามเธอนั้นมาในชุดสืบสานงานเบญจรงค์ที่ถ่ายทอดงานเบญจรงค์ศิลปะชั้นสูงลงบนเครื่องแต่งกายโดยบรรจงรังสรรค์ลวดลายผ่านเครื่องประดับเซรามิกได้แก่เครื่องสวมบนศีรษะกรองคอต่างหูกำไลและหน้านางไปจนถึงชุดที่สวมใส่ผสานเอกลักษณ์อันงดงามของผ้าไทยทั้งยังขับเน้นความงดงามของชุดไทยด้วยพวงมาลัยเซรามิกตกแต่งเพิ่มเติมด้วยลูกปั้นคริสตัลเพื่อให้เกิดความอ่อนช้อยมากยิ่งขึ้นเลยล่ะค่ะ หนึ่ง เอ็ม ยู ที สี่หนึ่ง จูลี่มิลินนาโน วาเลรี่ลิปเพอร์ตัวแทนสาวงามจากจังหวัดเพชรบุรีโดยเธอมาในชุดหนังใหญ่เพชรบุรีศรีวิไลซึ่งชุดนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังใหญ่ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบุรีถูกดัดแปลงให้มีความทันสมัยผู้สวมใส่นำเสนอความงดงามของหนังใหญ่และไม่ให้ผู้คนหลงลืมการแสดงหนังใหญ่นี้ผ่านรูปแบบของความสวยงามบนเรือนร่างของสตรีนั่นเองค่ะ